สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ยามเย็นนะครับวันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม 2566 ครับ ผมจะรีวิวหนังสือพิมพ์ 5 ฉบับนะครับให้กับแฟนรายการทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ 5 ฉบับ ก็จะมี ในส่วนของไทยรัฐนะครับ มติชนนะครับมีไทยรัฐมติชน มีไทยโพสต์นะครับ มีเดลินิวส์นะฮะมีเดลินิวส์แล้วก็มี ข่าวสดครับมีข่าวสดนะครับ5ฉบับซื้อไว้ เมื่อเช้านี้แล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสมา รีวิวกับแฟนรายการนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย ขอบคุณไทยรัฐวันนี้นะครับรัฐบาลตั้งวอร์รูมสู้ศึก งบ67นะครับโรมจวก ไม่สง่างามนะครับ อ้าง 3 ถึง 5ศึกษาร่างไม่ทัน 3-5 มกราคมศึกษาร่างไม่ทันนะครับ กรรมการ ก้าวไกลหยัน 3 เดือนสเปซสปะนะครับเตือนปมทักษิณเสี่ยงวิกฤตนะครับ ลูกทุ่งสาว เจนนี่รถตกข้างทางนะฮะ แล้วก็ภาพนี้นะครับโอ้โหรอกลับบ้านครับ ที่หมอชิดนะครับที่หมอชิด ถนนสายหลักจราจรยังติด หนักเลยนะครับแล้วก็ อันนี้ทะเลหมอกที่อำเภอ จอมทองจังหวัดเชียงใหม่ก็คือดอยอินทนนท์นะครับนี่ฮะ เป็นดอย เป็นยอด ภูเขาสูงที่สุดนะครับ เขาบอกว่าเมื่อวานนี้อุณหภูมิต่ำ6องศาเลยนะครับ6องศา มีการทลายบ่อนดังที่ดอนเมืองด้วยนะครับ อันนี้น่าสนใจแต่ว่าผมจะอ่านให้กับแฟนรายการ อีกวันหนึ่งนะครับนี่ บุคคลการเมืองแห่งปี 2566 ครับเดี๋ยวจะอ่านเป็นคลิปแยกออกมาต่างหากนะครับ ก็นี่คือในส่วนของ ไทยรัฐนะครับ แล้วก็หน้า ในก็มีเรื่องเขาดาว ตามที่ต่างๆนะครับ เขาดาว 2023 ก็ ตอนนี้ก็มีการตั้งวอลลุ่ม ดูตั้งวอลลุ่มเลยนะครับ ก็คือวันนอ กระตุ้นประชาชนติดตามงบปี 67 นะครับปกรณ์วุฒินะสสก้าวไกลนะครับ ผงาดประธานวิปฝ่ายค้านนะครับต๋อมชัยธวัฒน์ ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอก3 เดือน3 เดือนนะรัฐบาลยังสเปะสปะนะครับ โรมฉะ โลมแฉรัฐบาลไม่เลื่อนถกงบไม่สง่างามนะครับ รัฐบาลตั้งวอร์รูม ป้อนข้อมูลแจงปี67ครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ไทยรัฐนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็มีเรื่องของ สวดมนต์ข้ามปีนะครับกระทรวงวัฒนธรรมชวน ประชาชนสวดมนต์ข้ามปี2566ต้อนรับศักราชใหม่2567เสริมสิริมงคลทั่วไทยทั่วโลกครับ ครับใครที่อยู่ใกล้วัดที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับถ้าไม่ ได้ไปวัดก็นี่ครับสวด นั่งอยู่กับบ้านก็สวดนะครับ ความสุขนี่ ดุลยภาพนะครับ จุดสมดุลของความสุขนี่ก็คือ อยู่ที่ตัวเรานะครับ ความสุขมันก็มีอยู่2อย่างนะความสุขแบบใช้เงินนะ ใช้เงินไปเที่ยวนะใครมีเงินก็พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวไปจับจ่ายใช้สอยไป ทานอาหารนอกบ้านนะครับไปเปิดประสบการณ์ใหม่ เที่ยวต่างประเทศเที่ยวในประเทศอันนั้นเป็นการเที่ยวแบบใช้เงินนะครับ แต่ถ้าเป็นการเที่ยวแบบไม่ใช้เงินก็คือ มีความสุขอยู่กับตัวเองนะครับมีความสุขอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัว จุดสมดุลของการที่จะไม่ทุกข์ก็คือ ถ้ารู้สึกว่าไม่ทุกข์ แล้วมีความสุขผมคิดว่าอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าจุด equilibrium หรือว่าจุดสมดุลเนี่ยแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนต้อง ได้ไปเที่ยวเมืองนอกนะถึงจะมีความสุขนะบางคนต้องไปโรงแรม5ดาว นะครับคือแล้วแต่กำลัง เงินของตัวเองนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ รัฐธรรมนูญสหรัฐนะ <laughs> ก็คือ The Pursuit of Happiness นะครับก็คือ สิทธิในการแสวงหาความสุขนะการแสวงหาความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าอันไหนรู้สึกว่ามีความสุขผมคิดว่าตรงนั้นก็ เป็นจุดที่โอเคแล้วนะครับ โอเคอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของ ไทยรัฐนะครับนี่บางคนก็เนี่ยต้องกลับบขส.นะบางคนก็ไม่ได้กลับ เครื่องบินนะครับ โอ้โหบขส.ไม่ต้องห่วงนะครับ รถเยอะขนาดไหนตอนนี้เราก็มีถนนสายใหม่เกิดขึ้นนะถนน ที่เป็นทางด่วน มอเตอร์เวย์นะครับจาก สระบุรีไปโคราชมั้ง77กิโลแล้วก็มีเส้น บางใหญ่ไปกาญจนบุรีอันนี้ที่เปิดใหม่นะครับผมก็ยังไม่เคยไปทั้งสองเส้นนะครับ มาดูเดลินิวกันหน่อย เดลินิวนะครับ ขึ้นชื่อว่าไทยรัฐแล้วก็ต้องเดลินิวนะครับ ทัวร์คอนเสิร์ตรถตกข้างทางเจนนี่ลูกรอดปลอดภัยยกครอบครัวนะครับ รุ่นผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะ ตรึงดีเซลอีก3เดือน30บาทถึง30บาทต่อลิตรถึง31มีนาคมอัยการแจงวุ่นเด็ก14รักษาตัวต่อ อันนี้ก็ ค่อนข้างค้านสายตาชาวบ้านนะ เด็กอายุ14ที่บุกไปยิงพารากอนเนี่ยนะครับเนี่ย นะทำให้ประเทศชาติเสียหายเยอะมากนะครับภาพลักษณ์ชื่อเสียงของประเทศ แต่สอจะรอดเพราะว่าอัยการ <laughs> บอกอายุ14นะ จัดทัพสู้ฝ่ายค้านถกวาระแรกนะครับ เริ่มต้นปีใหม่มีความหวังผีแดงเตรียมผู้บริหารชุดใหม่นะครับ เตือนภัยเมนูยอดฮิตหมูกระทะชาบูส้มตำปูปลาร้านี่ก็คือเรื่องของที่เขาเตือนเนี่ยก็คือ เรื่องของน้ำซุปนะครับ แล้วก็ความเค็ม ก็ผมก็ยอมรับว่ามันเค็มนะ ซึ่งผมก็กินหลังๆนี่พออายุเพิ่มขึ้นนี่ก็ ทานเค็มเยอะนะครับ ก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็หน้าในก็จะมีเรื่องเขาดาว ข้ามปีนี่นะครับเรื่องนักท่องเที่ยว ก็ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกรุงเทพอันดับหนึ่งของโลกนะครับ มากกว่าปารีสอีก วันก่อนผมไปรับเพื่อนมาจากต่างประเทศโอ้โหสนามบินดอนเมือง เครื่องบิน ไม่ใช่ดอนเมืองนี่ทั้งดอนเมืองทั้งสุวรรณภูมินะครับ เครื่องบินเนี่ยขึ้นลงแบบ ทุกนาทีนะครับ วันนี้วันที่30นะครับผมให้แฟนรายการดูเลยนะครับ จากแอปชื่อ Flight Radar 24นะฮะ เรียกว่าจุดหมายปลายทางของคนทั้งโลก ก็มาประเทศไทยนี่คือ อันนี้คือเที่ยวบินที่อยู่ในประเทศนะครับเนี่ย ที่อยู่เหนือประเทศไทยเนี่ยโหแฟนรายการดูสิครับ ทั้งดอนเมืองแล้วก็ทั้ง สุวรรณภูมิเนี่ย ทั้งขาเข้าขาออก นี่ฮะที่ผมคลิกในเชียงใหม่กัวลาลัมเปอร์นะฮะ แล้วก็เนี่ยที่แฟนรายการนี่คือเครื่องบินที่เตรียมจะล่อนลงสนามบินสุวรรณภูมิแฟนรายการจะเห็น เรียงอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยใกล้เหนือเกาะสีชังเนี่ยอันนี้อะไรบ้างล่ะ อันนี้บินผ่านนะครับคุนหมิงกัวลาลัมเปอร์เนาะ เอาที่บินเข้าสนามบิน อันนี้เกาะสมุยเกาะสมุยแบงคอกนะครับที่เตรียมจะ landing นะครับ เตรียมจะล่อนลงสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้ก็เวียดเจ็ตเนาะ ใช่ อันนี้ก็โฮจิมินห์ซิตี้บินมา สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็จากเวียดนามนะ อันนี้ก็ภูเก็ตแบงคอกเนี่ยครับเนี่ยกำลังทำ approach เตรียมที่จะล่อนลง เครื่องบินเยอะมากนะครับ อันนี้ก็มาจากดูไบนะครับเนี่ยเห็นไหม มีเครื่องใช้เครื่อง380เลย500ที่นั่ง นี่ครับ มาประเทศไทย แล้วก็ เป็นรายการที่ดูเนี่ยโอ้โหดูการเดินทาง เยอะไปหมดอ่ะโอเคนะครับ ก็ให้แฟนรายการได้ภูมิใจ ในประเทศไทยแล้วก็ภูมิใจกับ <coughs> การทำงานของรัฐบาลแล้วก็ ทุกคนในประเทศไทยนะครับก็มีส่วนที่จะ ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย นะครับ ก็ประเทศไทยก็เป็น ก็บ้านเมืองเราก็เป็นแบบธุรกิจ service นะครับธุรกิจบริการนะครับนี่คือในส่วนของ Daily News นะครับ จาก Daily News เรามาดูไทยโพสต์บ้างดีกว่านะครับ ไทยโพสต์นี่เป็นหนังสือพิมพ์สายอนุรักษ์นิยม Royalist นช.น้ำพึ่งหยดเดียว ก้าวไกลชี้วิกฤตศรัทธารัฐบาลแน่สวเชื่อปี67ม็อบลงถนนนะครับในหลวงทรงห่วง น้ำท่วมด้ามขวานก็คือปักใต้บ้านเรานะครับปัตตานีทั่วอ่วมท่วมหนักนะครับ แล้วก็จากภาพนี้ก็ประชาชนเดินทาง ไปต่างจังหวัดนะครับก้าวไกลจัด33ตัวตึงชำแหละงบนะครับอนุทินเข้มช่วงเทศบาลแห่กลับบ้าน เที่ยวคึกนะครับ ส่วนผมก็ เพิ่งไปชะอำมากับ บริษัทของเพื่อนนะครับ เพื่อนผมเขาทำบริษัทก็เขาก็ชวนผมไปเที่ยวด้วย นักท่องเที่ยวที่หัวหินชะอำเยอะเลยครับตอนนี้นายกเศรษฐาก็ไปที่ หัวหินนะครับ แกเป็นเจ้าของโรงแรม ชื่อ The Standard นะครับโรงแรม The Standard ในเครือทั่วโลกนะ อันนี้นายกเศรษฐาเมื่อครั้งเป็น นักธุรกิจก็ไปซื้อหุ้นไว้แต่ก็คงให้คนอื่น บริหารหมดแล้วล่ะนะครับ ก็มาบริหารประเทศไทยดีกว่าเอาความรู้ความสามารถมาช่วย บริหารประเทศนะ ก้าวไกลชี้วิกฤตศรัทธารัฐบาลสวเชื่อ ปี67ม็อบลงถนน ใครพูด ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ให้รัฐบาลทำงานไป อ่ะมาดู ข่าวสดนี่ก็ สนุกมากนะครับข้างใน เพื่อไทยขอบคุณข่าวสดนะครับเพื่อไทยดักคอถกงบไม่ใช่ซักฟอก ก้าวไกลจัด33ขุนพลรอถล่ม สื่อกัญญาเตือนรัฐบาลหนักแน่ ตั้งประกรณ์วุฒินั่งประธานวิปฝ่ายค้านป้อมโชว์ผลงาน3เดือนพลังประชารัฐอันนี้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะล้างนะครับ เกาะล้านที่พัทยาไม่ใช่เกาะล้าน เกาะร้างนะครับอันนี้ไปเที่ยวปายนี่ที่ปายแม่ฮ่องสอนนะครับอันนี้ภูเก็ตคึกคักครับโอ้โหเขาบอกว่าไฟล์บินนี่ ตั๋วเครื่องบินนี่แพงมากนะครับ ฉลองปีใหม่นะครับห้ามปืนยิงขึ้นฟ้าเข้มจุดท่องเที่ยว ปัตตานีระดมป้องเมืองสู้ท่วมอันนี้ก็น่าเห็นใจมากนะครับที่ปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาสนะครับ แล้วก็สยามพารากอนก็เริ่มแล้วนี่นะฮะ เขาดาว ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเปลี่ยนปีใหม่ พอปีใหม่แล้วทุกอย่างก็ต้องดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะ โบกมือลากันทีปีกระต่ายปีแห่งการทุบสถิติปิดดิว2ยักษ์วงการก็คือเอสโซ ปั๊มน้ำมันเอสโซจับเสือใส่ถังพลังสูงนี่ ย้ายธุรกิจออกจากประเทศไทยไม่ได้ย้ายครับคือบางจากเขาเทคโอเวอร์นะ แล้วก็มีมาตรการพักหนี้ ช่วยเกษตรกร3ปีและนี่สตาร์ท สะเทือนตลาดหุ้นนะครับ ตลาดรถ AV ร้อนฉ่าเลย AS ควบรวมกิจการกับ 3BB ประกาศผู้นำนะครับ ไข่แพงสถิติ6บาท อันนี้ก็น่าสนุกนะครับแฟนรายการของข่าวสด ข่าวสดก็มี การเมืองปี66เนาะ การเมืองปี66ฝุ่นตลบพลิกตลอดมีอะไรบ้างล่ะ มีเรื่องของ เลือกตั้งแลนสไลด์พลิกนะครับก็คือ แทนที่จะเป็นพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นพรรคก้าวไกลแต่ว่า แล้วก็มีข่าวครม.เศรษฐาแจก 10,000 นะครับก็นี้ก็อยู่ใน ช่วงของกฤษฎีกา มีก้าวไกลเสียประธานสภานะครับ พิธาวืดนายกพรรคงานสส เพื่อไทยตั้งรัฐบาลสลายขั้ว ประชาธิปัตย์ในมือของเฉลิมชัยศรีอ่อน จากเลขาธิการพรรคตอนนี้ก็มาเป็นหัวหน้าพรรคละทักษิณกลับไทยครับ22 สิงหาคม 2566 ครับเป็นวันเดียวกับนายกเศรษฐา นะครับโหวตนายกเศรษฐาเลยวันเดียวกันเลยไม่น่าเชื่อเลย วันเดียวกันเช้านายกทักษิณกลับตอนเย็น นายกเศรษฐาได้รับโหวต เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับอุ๊งอิ๊งนี่27 ตุลาคมเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ นี่คือการเมืองปี66นะครับ แล้วก็ ปี66เนี่ยก็เป็นสงครามอิสราเอลกับฮามาสนะครับ รัฐบาลเศรษฐาต้องแก้ไขปัญหารับพี่น้อง ชาวไทยในอิสราเอล เกือบหมื่นคนมั้ง กลับประเทศเรานะครับแล้วก็ อันนี้ในส่วนของ พระผู้ใหญ่ พระเกจิอาจารย์มรณภาพนะครับปีนี้ รายการก็ไปหารายละเอียดตามได้ในส่วน ของที่เว็บไซต์ข่าวสดนะครับ มาดูมติชนกันประชนก้าวไกลนะครับก้าวไกล เฟ้น33ตัวตึงชัยธวัฒน์นำทีมจัดหนักถลกงบปี67สิริกัญญาจ้อง ไม่ใช่จ้องอะจองชำแหละเศรษฐกิจไอติมวิโรจน์ลุยการศึกษา เปิดทีมทำไมจัดงบแบบนี้เพื่อไทยรมสสเตรียมรับมือสุทิน นัดบิ๊ก <coughs> กลาโหมติวเข้ม2มกราบิ๊กป้อมโชว์ผลงานพลังประชารัฐ อันนี้ลดเยอะมากนะครับไปไหน อันนี้แน่นสายเอเชียขาออกบ้านลี่บางปะหันครับโอ้โห แน่นมาก สะท้อนถึงประเทศไทยเป็น single state นะครับ เป็นรัฐเดี่ยวทุกอย่างรวมศูนย์อยู่กรุงเทพ เที่ยวปีใหม่คึกถนนหนึบเกาะล้านภูเรือคนแน่น ปัตตานีวิกฤตพื้นที่เศรษฐกิจท่วมหนักสุดรอบ9ปีดับ12แล้วนะครับ นายกเศรษฐาฝั่งสั่งเร่งฟื้นเยียวยา อันนี้ก็น่าสนใจนะ สายทานความคิดผ่านพรหมินทร์และสุริเดชก้าวหน้ากับก้าวไกล เขาก็เปรียบเทียบว่าหมอพรหมินทร์เนี่ย เป็นคนยุคก่อนเป็นคน16 ตุลา14 ตุลา16นะครับพันศักดิ์วิญญรัตน์ช่วงเนี้ยแต่ว่าในส่วน ของก้าวไกลนี่ก็จะเป็นคนหนุ่มนะครับคนหนุ่มมี ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับสุพนัทมีนชัยนันท์นี่ พิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่ครับก็เป็น เจเนอเรชันน่ะจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้ ผมคิดว่าในส่วนของผมไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะ ก็เป็นวัย แต่ว่าคนที่มี ประสบการณ์ ก็จะ รับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ บางเรื่องได้ดีกว่าคนรุ่นใหม่นะครับ แต่คนรุ่นใหม่ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้จากคนรุ่นเก่าจากรุ่นสู่รุ่นนะครับก็เอาภูมิปัญญา ของแต่ละรุ่นมาปรับใช้ได้นะครับ ถ้าผสมผสาน ก็คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่อาจจะ เก่งเรื่องเทคโนโลยีนะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้กับคนยุคเก่าได้ก็ ผสมผสานในการทำงานกัน เขาเรียกว่า competition เนี่ย ก็คือแข่งกันไป โต้เถียงกันไป แต่ก็จุดหมายเดียวกันนะครับ ในการ พัฒนาประเทศไทยให้ดีขึ้นนี้ให้กำลังใจนะครับ พลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.เดินทางไปลงพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับให้กำลังใจข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งหมด5ฉบับนะครับก็คือข่าวสดมติชนไทยโพสต์ เดลินิวส์ แล้วก็ไทยรัฐนะครับ5เล่ม ก็ขอบคุณทั้ง5เล่มนะครับของวันเสาร์ที่30ธันวาคม2566พรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่วันสุดท้ายของปี2566นะครับก็ให้ทุกคนได้ ภูมิใจในตัวเองนะครับว่าเราสามารถที่จะ ผ่าน ชีวิตมาในแต่ละวันรับผิดชอบชีวิตของ ตัวเองนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนประเทศของเราไป ขับเคลื่อนครอบครัวไป แม้ว่ามันจะมีช่วงที่ยากลำบากนะครับมันก็เป็นไลฟ์นะมันก็เป็นชีวิต เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องเจอนะครับ ที่จะต้องเผชิญ ไม่ว่าคุณจะไม่ว่า จะเป็น จะรวย จะจน จะเป็นไฮโซจะเป็นนักการเมือง จะเป็นบุคคล <coughs> ในราชวงศ์นะครับ และราชวงศ์ซินเซอร์ราชวงศ์จักรี หรือว่าคนที่เป็นผู้นำประเทศ ต่างๆถ้าเป็นมนุษย์เนี่ย มันจะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่ ตลอดเวลา ก็ต้องปรับสภาพจิตใจปรับสุขภาพจิตนะครับก็เหมือนกับสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยให้ทนทานกับโรคต่างๆได้ สุขภาพจิตนะครับก็ต้อง ให้ฝึกมองปรับความคิด ใน แง่บวกนะครับ ให้เราได้ต่อต้านความซึมเศร้าที่เกิดขึ้นมานะครับเหมือนเราต่อต้านโรคเนี่ย ความซึมเศร้าเนี่ยว่าอารมณ์เนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ทำให้กดทำให้ดิ่งไว้นะครับ ยิ่งสภาพเศรษฐกิจไม่ดียิ่งไม่มีเงินเนี่ยโอ้โห ยิ่งจำเป็นต้องปรับสภาพจิตใจเยอะมากนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นเรื่องฝึกนะครับต้องฝึกไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยตัวเองเหมือนเราฝึกฝน ซ้อมกีฬาเนี่ยมันฝึกฝนร่างกายนี่แหละ จิตใจก็ต้อง ฝึกให้รู้เท่าทันสติรู้เท่าทันอารมณ์นะครับ ผมไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชนะแต่ว่า ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็เป็นการ แบ่งปัน ประสบการณ์แบ่งปันเรื่องราวของผมที่เกิดขึ้นนะครับก็ไม่ได้มีชีวิตต่างจากคนอื่นแล้วก็เหมือนกันนะครับ หรือว่าคนที่ผมเห็นคนที่ผมรู้จัก หรือการที่ผมศึกษาเรื่องของ การเมืองราชสำนักราชวงศ์วินเซอร์ ราชวงศ์จักรี ประวัติศาสตร์ ผู้นำประเทศนะครับ ก็เผชิญสิ่งเหล่านี้ มาเหมือนกัน รัชกาลในหลวงรัชกาลที่5ก็เผชิญกับการสูญเสีย ของ ลูก ของตัวเอง นะครับ รัชกาลที่6รัชกาลที่7หรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในโลกนี้นะครับมันจะ เผชิญกับความสูญเสียอยู่ตลอดเวลานะครับแม้แต่ ในครอบครัวของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้างเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้นะครับ อีก2วันปีใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะให้รู้ว่าโอ้ก็มีสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น เราก็ยังมีชีวิตไปต่อนะครับ แล้วก็ บริหารความสุขของตัวเอง นะครับ ใครที่เดินทางกลับภูมิลำเนา หรือว่าเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้ เหมือนมวยอ่ะ protect yourself all the time ก็คือ ต้องป้องกันตลอดเวลานะครับต้องระวัง นะครับก็ ทำบุญกุศลไว้บ้างนะ LUCK นะครับลักแปลว่าความโชคดีเนี่ยก็จะ เกิดขึ้นกับเรานะครับ โอเคครับก็บันทึกไว้นะครับ 19:11 น.วันเสาร์ที่30 ธันวาคม 2566 ครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ